โอ้ประตูบ้านมึงใหญ่เนาะ อืมนี่สวิตช์ใช่ไหมอ่ะเปิดไฟเลยนะ
เออบ้านใหญ่ดีว่ะเฮ้ย
เออเฮ้ยทำไมทำไมบ้านมึงไกลจังเลยวะ
เออ กว้างว่ะ เออว่ะก็ไม่น่ามาโรงเรียนช้าทุกวันเลย
มึงอย่ายุ่งกับเรื่องของกูเลย
เฮ้ย
เอ้ย
แต่ถ้าเป็นกูเว้ยทนไม่ไหวนะเว้ยถ้าอยู่กับแฟนไกลกันขนาดเนี้ย
มึงก็พูดแต่เรื่องผู้หญิง
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป ได้ข่าวว่าของมึงนี่สี่อาทิตย์ใช่ป่ะ
สามมึงนี่ก็สอนรู้ไปทุกเรื่องเลยว่ะ
เอ้า ก็กูอยากรู้ว่าแต่กิฟอะเป็นไงบ้างวะ
ธรรมดา
เฮ้ย คนที่พูดว่าธรรมดามันไม่ธรรมดาหรอกกูรู้กูไม่ได้โง่นะ
มันจะเซาซีจังวะ
เอ้าก็เซาซีดิกูเห็นมึงอะไปไหนมาไหนกับเขาตลอดเวลาตัวติดกันหรือไง
ก็ติดกันบ้างบางเวลา
ตัวติดกัน นี่อย่าบอกนะว่ามึงกับกิฟ
เฮ้ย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 นี่มึงได้กันแล้วเหรอวะ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเล่าดิเล่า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 
เฮ้ยอยากรู้จริงเหรอ
เออ
อืม โอเคเล่าก็ได้เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นเว้ย กูไปบ้านกิฟแล้วพ่อแม่กิฟไม่อยู่ จากนั้นกูเลยได้เข้าบ้านกิฟแล้วก็เข้าห้องนอนกิฟ จากนั้นก็ อืมกระดาษเริ่มเคิมแล้วเนี่ย
เออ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 
กูว่าพอแค่นี้ดีกว่า
โอ้โห
ที่เหลือจินตนาการเอาเอง
กำลัง enjoy เลยนะเนี่ยเฮ้ยว่าแต่ตอนทำนี่มึงรู้สึกยังไงบ้างวะ
อธิบายยากว่ะ กูว่ามึงต้องไปลองเองว่ะแน็กเชื่อกู
เออแล้วกูถามตรงเหอะ
ฮะ
มึงใส่ถุงปะวะ
วันนั้นเหรอมันกระทันหันว่ะ กูเลยไม่ใส่
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มึงไม่ได้ใส่ถุงเหรอ
เออ
มึงบ้าปะเนี่ย
บ้าอะไรของมึงบาสก็มันไม่สนุกอ่ะกูไม่ชอบ
นี่มึงคิดได้แค่นี้ใช่ไหม
มึงอ่ะพูดอยู่ว่ามึงเคยเลยนะ
กูมีเรื่องจะเล่าให้มึงสองคนฟัง
เรื่องอะไรวะ
เรื่องเนี้ยพวกมึงรู้แล้วห้ามไม่บอกใครเด็ดขาดเลยนะ เมื่อสองปีก่อนนะกูเคยมีแฟนชื่อแพท เราสองคนอยู่คนละโรงเรียนแต่รู้จักกันตอนไปค่าย
อ้าวบาส
ว่าไง
ว่าไง
กูชอบเขามาตั้งห้าหกเดือนกว่าจะไปบอ
แพทจะไปไหนเนี่ย
ออกกำลังกลับบ้านนะ
กรักเขา
เอ้าบ้านแพทกลับทางนี้เหรอทางเดี๋ยวบ้านเราเลย
อืม งั้นกลับด้วยกันปะ ไป
วันนั้นกูก็เดินคุยกับแพทมาเรื่อยๆ กูแบบ รู้สึกดีกับเขามากๆเลยเว้ย เขาคนแรกที่กูรู้สึกว่ารักจริงๆอ่ะ จนวันหนึ่งความรู้สึกมันก็ทำให้กูพูดออกไป
เฮ้ย เหนื่อยเนาะ นั่งพักกันเถอะ
แพท
หึ
เราไม่ได้จะถามแพทอะ
ว่าไง
คือ แพทคิดยังไงกับเราอะ
ถามบาสดีกว่าว่าบาสคิดไงกับเรา
เรา เราว่าเราชอบแพทว่ะ
เราก็คิดแบบนั้นแหละ ฟ้ามืดแล้วอ่ะกลับบ้านกันไหม
เดี๋ยวเราไปส่งนะ
อืม
ตอนที่เราคบกันอ่ะมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเลยเว้ย แพทคือคนแรกที่กูคิดว่าใช่ คนนี้แหละคือคนที่กูอยากอยู่ด้วยกันตลอดไป ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น เข้ามาก่อนนะ พร้อมไหม
เออ แล้วก็งานหนัก
แพทบาสว่า บาสทำตกแน่เลยอะ ช่างมันเถอะนะ แพท บาสรักแพทนะ
อืม
แต่นั่นแหละ วันนั้นแม่งคือวันที่กู แม่งคือวันที่กูพลาดที่สุดในชีวิต แพท เป็นไงบ้างอะ
เราจะทำไงดีอะ
บาสก็ไม่รู้อ่ะ แพททำแท้งเหรอนะ
จะบ้าเหรอ
แพทใจเย็นๆก่อนแพท
ใจเย็นบ้าเลย
แพทฟัง
ลูกอยู่ในตัวเราแล้วเว้ยไม่ได้อยู่ในตัวบาสปะ
แพทแพท ฟังบาสก่อนนะ ถ้าเด็กเกิดออกมาเราจะเลี้ยงยังไง นี่อนาคตของแพทกับบาสเลยนะ เราทำได้แค่นี้จริงๆ เชื่อบาสนะ ทำแท้ง
เฮ้ยแล้วมันเป็นไงต่อวะ
สุดท้ายแพทก็ตัดสินใจทำแท้ง
อ๋อแล้วมันจบแค่นั้นเองเหรอ
มันแย่กว่านั้นเยอะเว้ย เพราะความคิดบ้าๆของพวกกูอะ ทำให้เด็กคนหนึ่งต้องตายไป เรื่องแบบนี้มันไม่เคยจบหรอก มันคือตราบาปในชีวิต ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่หอมหวาน ถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ความสุขพวกนั้น ความหวานในปากของพวกมึงมันก็จะกลายเป็นแค่ขี้เถ้า ทุกอย่างมันจะหายไปเพียงเพราะความสนุกโง่ๆชั่วคราวที่มันส่งผลถาวร มึงว่ามันคุ้มแล้วเหรอ?